หรือ try again นั่นแหละ
Oh my god Oh no
ไอ้เหี้ยไม่ไล่
Jesus ขอร้องขอร้องได้โปรด ให้แกพระผู้เป็นเจ้าเถอะ มันหลุดไม่หลุดมันไม่หลุดมันไม่หลุด
เก็บเสียงดังมาก
มันไม่หลุด
ฮัลโหล
อารมณ์ทุกคนวันนี้เป็ดจะมาเล่นเกม Dead by Daylight เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นเกม Dead by Daylight
เรียนไปเรียนเลย
ไม่ใช่เอาใหม่เชื่อ อารมณ์ทุกคนวันนี้เป็ดจะมาเล่นเกม Roblox นะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นซีรีส์ที่มีแบบช่างมันเถอะไม่เปิดไรเฮียพอไปเริ่มเลยดีกว่า
ไม่แต่ก็เรียบร้อย
โอเค
ทำไมผมเห็น เดี๋ยวผมปิด stream ก่อน
เข้าร่วม
ขอเตือนนะครับว่าแมปนี้มืดมากนะครับ
ไม่กลัว
เดี๋ยวผมใส่แว่นแป๊บไอ้เหี้ยจากหูฟังใหม่ผม
<laughs> แย่ละไอ เกมมีเสียงกระโดดร่มดัง
ไม่กลัวหรอก
และบรรยากาศน่ากลัว <laughs> อะไรคือเสียงกระโดดร่มดัง
อะไร
ทำไมไม่มีเสียงวะ
กระโดด umbrella
อ๋อ ลืมเปิดเสียง
umbrella jump เหรอ
โอเคเปิดเสียงไหนกดยังไงกดผู้เล่นหลายคนเนาะ
พูดหลายคนแล้วมันจะมีให้ติ๊กชัวร์เกนใช่ไหม ไหนดูสิ
เอาเคยเล่นไหมเนี่ย
ผมกดมันไปเคลียร์ไปแล้วอ่ะ
ผู้เล่นหลายคน multiplayer test
ใช่แล้ว
นะฮะ
มันยังเป็น test อยู่แต่ว่า มันเหมือนได้วิ่งหนีเล่นเฉยๆถ้าเป็นเกมแท้จริงๆมันจะให้เก็บของด้วยอันนี้
แล้ว
แต่ฟังได้แล้วก็ไม่
แล้วใครคือโลว่าวะเนี่ย
อ่ะเข้าเกมเลยเหรอเอาไม่มีนี่เหรอ
ใช่
อะไรอ่ะ
เกม
เปิดไฟไงอ่ะ
กดตัว F เพื่อเปิดไฟฉายกดตัว F
อ้าวแล้วทำไมผมไปอยู่กับคนอื่นอ่ะ
เกิดสู้
ไอ อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้คือ ผมไม่ได้อยู่กับเพื่อนๆเหรอหรือว่า ทุกคนในแมปอยู่ด้วยกัน
ไ
อยู่ด้วยกันไปได้
อไอยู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 
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตั้งค่าอยู่
เมื่อกี้เห็นชื่อไอยู
ตายแล้ว
ไอยูไอยู
ผมตั้งค่าอยู่โอ้ย
นี่ใครเนี่ยอันนี้คุณแฟรงค์
ก็คือตายแล้วตายเลยเหรอ
ไม่สามารถเกิดใหม่ได้เลยต้องกด
เอาไป
reborn หรือ try again นั่นแหละ
Oh my god Oh no
ไอ้เหี้ยไม่ไล่
Jesus ขอร้องขอร้องได้โปรด ให้แกพระผู้เป็นเจ้าเถอะ มันหลุดไม่หลุดมันไม่หลุดมันไม่หลุด
เก็บเสียงดังมาก
มันไม่หลุด
ฮัลโหล
ผมมาแล้ว
ผมมาแล้ว
เดี๋ยวผมลดเสียงก่อนเสียงดังเกิน
อ๋อนี่ไงโอมเนี่ยไปโอมไป
มา
เดี๋ยววิ่งหาแต่ละคนก่อนดิ
กด
ไหนอ่ะอันนี้คือใครกันนะผมไม่เห็นใครเลย
ออมกด
กดตัว F เพื่อเปิดไฟฉายครับ
ใช่แล้วก็กดชิปเพื่อวิ่งนะ
กดชิปเพื่อวิ่ง
โอมไปวิ่ง
แล้วคือเกิดมาผมเห็นคนตายอ่ะ
โอมไปวิ่ง
ไปแล้วไอ้เหี้ยไปไป
แป๊บนึงนะ
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะอ้าวกูตายเลยอ่ะ
ทำไมทุกคนก็ตายกันหมดเลยวะเนี่ย
เฮ้ยไอไปทางนั้นไอไปทางนั้นไอไปทางนั้น
เอ้ยพี่ว่าเราพี่ว่าเรา
ไอไปทางนั้น ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงใครโอมปะนี่ไงโอมหวัดดีหวัดดี
เอ้ย
ก็คือเราจะเอาชีวิตรอดยังไงคือยังไงคือเป้าหมายคืออะไร
เราวิ่งไงกดชิปวิ่ง
วิ่งหนีเรื่องเฉย
ก็เฮียเหรอวิ่งหนี
มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่
เปิดประตูไม่ได้หรอ
เอ้ยมันเป็น
ไอ้เหี้ย
แล้วทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เราทำอะไรได้
วิ่งหนีอย่างเดียว
วิ่ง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 มาวิ่งเจอกูเจอกูเอาเลยเอากูเอาผู้หญิงนี่เลย
ผมพาผีมา
เอ้ยกูไหนกูไหนนักจุกกูไหนนักจุกอย่าลากโอเค
เอ้ย
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
นึกถึงไอ้ไอซิตี้ที่เราได้ไปทำภารกิจเลยอุ้ย
เฮ้
โอมโอมโอมผีอย่างนู้นโอม
ไปไหน วิ่งตามพี่เลย
เฮ้ จะวิ่งกันทำไมเราไปเขาขนาดวิ่งไปวิ่งไป
เออคือเราต้อง
โอมโอมผีมาโอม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 
เขาขนาดวิ่งไปวิ่งไปต่อวิ่งต่อวิ่งต่อเขาขนาดวิ่งต่ออย่าหยุดอย่าหยุดเขาขนาดวิ่งต่อ เอ้ยซอกแซกซอกแซกซอกแซก เอ้ยไม่ตามไม่ตาม
โอมโอมผีมา
เออไม่ตามแล้วพี่ไม่ตามแล้วใจเย็นใจเย็น
โอมรอพี่ด้วย ตามไปตามไปตามไป
เฮียแม่ง
เย็นไม่ตามไม่ตามพี่เรามาหาอะไรกันดีกว่า
เราต้องหาเอกสาร
เอ๊ะเดี๋ยว
โอมโอมได้เสียงไหม
เอ้ยเอ้ย
เฮ้
<laughs>
เอ๋
ตายเหรอ
ใจเย็นไม่ใช่เขาไม่ได้ไล่ผม
ย
ตายไปแล้วเมื่อกี้
นั่นนั่น ว้าย
ไหนอ่ะไม่ได้ไล่กูไปแล้วไอ้
ซอกแซก กูซอกแซกไอ้เหี้ยกูรู้กิมมิกแล้วเอ้ย
เปิดประตูไม่ได้เหรอ
รู้เทคนิคแล้ว
อุ้ยเชี่ยกูเกิดมากูจะตายก็โอเคไม่ใช่
ใช่เกมนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เขาเดินเลยมาละ เฮ้ย อะไรคือชั้นหนึ่ง
มันลาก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 
ไม่มีใครตามไม่มีใคร
เปิดประตูไม่ได้หรอ
ว้าย ไม่น่าจะได้นะดูจากลักษณะแล้ว
อะไรวะคืออะไรคือเราต้องหนีไปไหนก่อน
วิ่งไปเรื่อยๆ
เราต้องหาทางออกโอม
หาได้เออวิ่งหนีวิ่งหนี
อุ้ย
มันไม่วิ่งหนีเรื่อยๆเกมนี้ไม่เข้าครับมันเป็น
วิ่งหนีวิ่งหนี
safe chest เฉยๆ
มันร้องแล้วนะ
เรียบร้อยมีคนโดนกินไปแล้ว
ไม่ใส่บทไม่ใส่บท จริงหรอ
Oh no
อ้าวแล้วคือ
เฮ้ยมันไม่ตามแล้ว
หนีอย่างนี้แล้วไงต่ออ่ะคือหนีเฉยๆไม่ต้องมันไม่ต้องหาทางออกเหรอ
โอ้อ่า
เฉยๆครับมันถ้าเป็นเกมแท้มันจะให้เก็บของครับอันนี้วิ่งหนีเอาหาเฉย
ไม่ต้องทำอะไร
ไปไปกันเราได้เวลาเป็นแมปแล้วล่ะ
ๆโอเคจะ
เฮ้ยออกเกม
ออกเลย <laughs> ออกเลยกินแตกกินแตกกันหมดเลย
ออกเกม
ขอเขาอยากเล่นแบบหลอนๆว่าเขาอยากฟังฟัง
เรามานี่ไหม เรามาแบบเขาเรียกไงเปิดซีรีส์ของเราที่ว่าแบบว่าเราจะสุ่ม keyword กันอะไปอันดับแรกเลยมาคิดเลยเอา keyword เลยดี
น่าสุดๆเลย เฮอเลย
โอเค
ไงน้องจัดไปเฮียเดี๋ยวหาให้
อ่ะสุ่มเลย keyword
นี่ไงผมเจอ map ผีแล้ว
เฮ้ยแบบอะไรไหนมา
map อะไรก็ไม่รู้
เอา
หน้าโง่
สรุปใครจะเป็นหัวตอนนี้ใครเป็น host
เฮ้ยคำสาป The Curse ไม่กลัวหรอก
ๆมันบอกว่าคุณแน่ใจไหมต้องข้ามคำเตือน
กดข้ามเลยเหี้ยแน่ใจเหรอว่าข้ามคำเตือนใช่กูแน่ใจเหี้ยกูไม่กลัวคำเตือนหรอก
แล้วทำไมผมไอเนี่ยเป๋อะ
อ๋อค่อยกดปุ่มเพื่อเริ่ม
โอมเป๋ไง
ไม่
เกมอัปเดตเกมใหม่หรืออัปเดตอะ
มี 34คนด้วย
นี่คือเราต้องโหลดเกมรอเหรอ
ไม่ต้องก็ได้ครับข้ามได้ผมข้ามไปเลย
กดข้ามได้
นี่ไงผมมาเกมใหม่ละ
ข้ามไงอะ
ต้องกดอะไรเกมใหม่เหรอ
ใช่
New game ใช่ new game กด new game มาเลย
อุ้ย
ทำไมภาพมันเอออย่างงี้
กดจอยเนี่ยตอนนี้มันจะไม่จอยเลย
ทำไมจอทำไมมันเบลอทำไมภาพมันเบลอ
เห็นผมไหม
ทำไมภาพมัน
ความเบลอทำให้เรามองเห็นไม่ชัดเจนพอมองเห็นไม่ชัดเจนปุ๊บเราก็จะกลัว
อย่าไปเข้ามั่วนะอย่าเข้ามั่วนะอย่า
ทำไมภาพ มืดจังอะเพิ่มแสงได้ไหมเนี่ย
คุณนายอยู่หน้าประตู
เพิ่มไม่ได้เออ
คุณนายเข้ามาแล้ว
พี่ลองดูผู้บริจาคกันดิไอ้เหี้ยเป็นไก่เดินได้ไก่เต้นอะไรไก่ตี
ถ้ากดอยู่เกมหรืออะไรอะ
ไม่หรอกครับ
พี่ว่ามันแปลกๆนะ
เหี้ยไก่เต้น
เอาดิ
โคตรน่าเกลียดเลยไม่ได้ไงไอมาแล้วนู่นน่ะนู่นน่ะไอมาแล้ว
ถ้าผมจะหัน
ทางนี้ทางนี้ทางไหน
เห็นหมุนตัวไหมทางนี้นะทางนี้นะทางนี้นะ
โอ้ยมันมืดจังอะ
ทางนี้
พี่ว่าพี่แฟรงค์กินไก่ไหม
เปิดไฟได้ไหม
นี่เข้า ในนี้เลยเข้าในนี้เลยนะไป
ห้องนี้เหรอโอเคห้องนี้มา
รอเวลารับฉลังอยู่
แฟรงค์
เฮ้ยแล้วใครเข้ามานะไอเดซฮู
ปล่อยเขาเข้ามาใจ
เขาเข้าได้ด้วยเหรอ
คนนอกเข้ามาทุกทาง
อ้าวแต่มัน ครบแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
เรามีสี่คนนี่
โอ้ยหิวข้าวอ่ะ
ครับ
โหลดนานจังวะ อ้าวเชื่อมต่อไม่สำเร็จ
อ้าวมันบอกว่าเฟล
ไม่สำเร็จอะไรวะ
แต่ไม่ได้เล่นแล้วแหละ
แคนเซิลเลยไอ้เหี้ยไปเล่นแบร์ดีกว่าไป
ออกเกม
อืม
ออกเกม
เต็ม
ไหนไอ้แบรไอ้นี่ไงเจอแบรแล้วแบรใช่ไหมไอ้แบรนี่ใช่ปะ
อ่า
ผมแนะนำนะว่า
โอ้ย
map นี้มี jump scare ที่เสียงดังและ map นี้ต้องเน้นฟังเสียงใครที่เปิดเสียงเบาผมไม่แนะนำนะเพราะว่าจะทำให้เล่นเกมไม่รู้เรื่องนะครับกรุณาเพิ่มเสียงนะ
ขนาดนั้นเลย ไม่กลัว
คน
อ๋อเหรอ
Hello guys Have anyone have my microphone?
อย่า
โอเคเดี๋ยวผมจะ
Hello Hello
create ล็อบบี้ไว้
ย้อนไมโครโฟน
แล้วทุกคน เข้าล็อบบี้ที่เป็นชื่อผม
Fuck you.
เขาด่ากู fuck you เขาด่ากู fuck you ไอ้เชี่ยดิ ไอ้เชี่ยดิ
ได้เลย
fuck you แม่มึง ไหนนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เข้าล็อบบี้ที่เป็นชื่อผมเลยครับเดี๋ยวผมซื้อของซื้ออะไรไว้ให้
เข้าล็อบบี้ที่เป็นชื่อผมเข้าล็อบบี้ยังไง
กด play ฮะมันจะมีชื่อผมอยู่
กด play มันจะมีชื่อผมอยู่อ๋อนี่ไงโอเค
อ๋อนั่นไง
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อ่ะฮะ
เอา easy
ผมต้องไม่เดินเดี๋ยวมันโหลด map โหลดอะไรเยอะเออเนี่ยเดี๋ยวมันดูดเน็ต
เฮ้ยง่าย
อยู่นี่
ปกติมันโหลดอยู่แล้วนะโอมปกติมันโหลดทั้งแมปเลยนะ
อะไรยามะ
เฮ้ยนี่ไง
มาแล้ว
ที่บอกแล้วมันได้โอม
ก่อนจะเล่นเยี่ยเกมเฮ้ย cutscene
โอมไม่ได้เน็ตกากตลอดไปซะหน่อย
มี cutscene ด้วยเออ เก่งขนาดนั้นเลย
เอาว่าเกมมี cutscene ว่ะ
อะไรวะ
บ้านที่ถูกทอด
ก่อนแต่ก่อน
เนี่ยผม
ทิ้ง
ไม่เคยมี
ยังขึ้นหน้า loading อยู่เลย
อ้าว
โอ้แบบนี้โคตรเกลียดเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ให้ทุกคน
แบบมันหลอน
เฮ้ยนี่มันอิดหรือเปล่าเนี่ย
แบบ
คนมีประสบการณ์บอกเกลียดว่ะเอาไงวะทุกคนออกเกมไหม
เออกด J ขึ้นมาทุกคนกด J ขึ้นมา
กด J กด J อ่ะฮะ
ทุกคนจะเห็นมุมซ้ายบนที่หาหลักฐานเช่น EMF 5 Freezing Temp Ghost Orb อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
คือเราต้องหาหลักฐาน3อย่างสมมติ EMF 5 Spirit Box กับ
มันก็คืออันนี้ไหมมันก็คือฟ้าโมไหม
อะไรเนี่ย ใช่มันคือ Phasmo เลย
อ่ะนักก็จะมาได้เลยปะเฮ้ยยังไงโอมมาแล้วปะ
เออนั่นแหละ
เฮ้ยกดย่อยังไงอ่ะ
มันคือ Phasmo เลย ฮะ
ไม่โอมย่อได้อ่ะย่อไงอ่ะ อ๋อ control
Control โอ้มาเอาไฟฉายตรงนี้ก่อนเนี่ยที่เหลืออันเดียวเนี่ย
เฮ้ย crucifix <laughs> ขออนุญาตเอา crucifix
พี่ให้เอาไฟฉายผมไปตีกับผีอะเนี่ย
Crucifix กูเอา
กูเหี้ยกูเป็นนักบวชไอ้เหี้ย
ห้ามกดตรงนี้จนกว่าผีจะ
อ่ะแล้วผมเอาอะไรได้อีกอ่ะผมเอาไดร์เป่าผมได้ปะ
<laughs> เดี๋ยวเป่าผม
ไม่ใช่ อันนั้นเครื่องวัดอุณหภูมิอันนั้นเครื่องวัดอุณหภูมิ
เนี่ย
ถือได้เลยเครื่องวัดอุณหภูมิถือเลยไอ้พวกไฟฉายนี่อย่าไปถือเอาเครื่องวัดอุณหภูมิไปแล้วก็ใครอยากได้ ใครอยากให้ผีมาวาดรูปให้ก็มาถือสมุดนะ
เฮ้ยไอไปนักวาดไป
แล้วก็ใครอยากคุยกับผีผมแนะนำอันนี้เลย นี่คุยกับผีเอาไปเลยนี่
คุยกับผีเอามือเต็มมาเก็บไม่ได้อีกหรอ
โยนให้ละ เก็บได้3อันครับ
ไม่อยากไม่เอาอะจะถือไม้กางเขนเผื่อตาย <laughs> ฉันไม่ยอมตายหรอกนะแล้วกางเขนใช้ไงใช้เหมือนฟ้าโมปะครับ อะไรวะ
ถือได้เลยครับจะถือหรือว่าจะวางทิ้งไว้ก็ได้แต่แนะนำถือนะ
โอเคได้
เพราะถ้าวางอะมันจะนี่แล้วถ้าไฟกระพริบทุกคนต้องปิดทุกอย่างย้ำว่าต้องปิดทุกอย่าง
เฮ้ย ปิดปิด
แม้กระทั่งไฟฉายไม่งั้นผีจะรู้ตัว
ปิดยังไง
แล้วก็ใครถืออุณหภูมิเมื่อกี้อ่ะถืออุณหภูมิแล้วปลดกดคลิกซ้ายขึ้นมา มันจะเห็นเป็นเลขอ่ะจนกว่าจะขึ้นเลขอ่ะห้องไหนที่ต่ำกว่า5ให้รีบทักเพื่อนห้องนั้นมีผีอยู่
นี่ไงไอ้เหี้ยข้างหน้าเลยเมื่อกี้สามอะไรคือสามองศาเมื่อกี้
อ๋อ 3 องศานี่คือคนเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ยมี freezing เอมี freezing temperature
อ๋อเหรอเหรอ
อะไรคือ pressing
มีไอเหรอไม่
ใช่ใช่เมื่อกี้
ในเกมเนี้ยต่อให้มีไออ่ะไม่รับประกันว่า freezing เสมอไปต้องดูผ่านมอนิเตอร์นี้เท่านั้น
เอาเกมหมา
ลบลบสองลบสอง
<laughs> ถ้าอย่างนั้น freezing freezing freezing
เห็นไหมบอกแล้ว กด
เดี๋ยวผมผ่านหายผ่าน EMF นะ
แล้วเราจะปิดทุกอย่างยังไงอะครับ
ใช่
ก็กดตัว
เอ้า
G ทิ้งรัวๆเลย
กดตัว G
กดตัวอะไรนะ
ถืออุปกรณ์อะไรก็ได้อย่างหนึ่งแล้วกดตัว G มันจะทิ้งให้นั่นแหละทิ้งไปเลยแล้วค่อยมาเก็บใหม่ทีหลังหลังจากผีล่าเสร็จเออหลังจากผีล่าเสร็จ
อ๋อ โอเค
เฮ้ย
อะไรอะ
มันอยู่ห้องนี้แหละ
ไปเจออะไร
EMF EMF EMF
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงผีนี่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 ผีอยู่นี่นี่ นี่ไง เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยเอาไปแล้วอ่ะ
ไหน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 
มันไปแล้วไอ้นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่นี่นี่อยู่นี่นี่นี่ไปตัวกลางอยู่เยี่ยกล้องสองผีนี่ไงนี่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 ตรงเนี้ยตรงนี้เลยเนี่ย ตรงที่คุณแฟรงค์อยู่อะ
นี่เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยเออตรงนี้เลยตรงนี้เลยอะ
ไหนมันคือตัวอะไร
มันคือแบบ
มันไม่ห้ามันสี่แล้ว
มันคือก้างอะ <laughs>
ไม่ขี้กล้า
ใช่มันคือก้าง
แล้วยังไงอะเราทำยังไงมันได้อะ
ผมไม่เข้าใจว่ะ
เฮ้ยออกไปนะผีลาย
ก็ทีนี้ ขึ้นขึ้นอันนั้นใช่ไหมก็กดตัว J ติ๊ก SLS เลยครับ
S L S โอเค
ทีนี้มีสองแล้ว ทีนี้มีอะไรบ้าง Spirit Box มีสิทธิ์นั้นเนี่ยเพิ่งติ๊กออก Ghost Writing เออสมุดทิ้งเลยครับ Ghost EMF 5มีสิทธิ์ Ghost Orb มีสิทธิ์
มันยืนอยู่มันยืนดู
ไอพีอยู่นะฮะ
<laughs> มันยืนดู
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยตรงที่เดิมเลยเนี่ย
ขอดูหน่อย
นี่เหรอ
ตรงชั้นวางเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ขอ ขอ
เฮ้ยไปแล้ว
กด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 ตัว G ทิ้งให้หน่อยขอดูหน่อย
มันไปแล้วอ่ะ ฮะ นี่มันอยู่นี่มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่นี่มันนั่งอยู่นี่เอาไปดูเอาไปดู
เฮ้ยเฮียเสียงอะไรวะ
นี่เอาไปดูเนี่ยนะ
น่ากลัวน่ากลัว
นี่เอาไปดูเนี่ยตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยไปดู
เหมือนจะเป็น EMF 5เลยว่ะ
ไหนวะพี่
ไหนมานั่งตรงนี้เหรอ
เออมันนั่งดูเลย
เออมานั่งอยู่จริงด้วย
<laughs> มันนั่งดู เยี่ยดิยูสแกร์คูซิฟิก จี้แม่งเลย
ใช่ครับผมอยากเห็นว่างจัง
น่ะนะกล้องข้างล่างน่ะไอไปดูดิเออเอา
ไหนคือกล้องนี่เหรอ
นี่ไงเจอละ นี่มันอยู่นี่เลยมันอยู่นี่เลยนั่งอยู่นี่เลยคุณนายเนี่ยเอาไปดู นี่ต้องเป็นกล้องนี้ต้องเป็นกล้องนี้ถึงจะเห็นต้องเป็นกล้องนี้
อ่ะ
แล้วเราจะพิมพ์คุยกับผียังไงอะ
เออกด
เฮ้ย ผีมันนั่งอยู่
ใช่เป็นสีแดงเห็นไหม
พิมพ์
อ้าวเฮียมันหายไปแล้ว
ใช่แสดงว่าอยู่แถวนี้แหละ
เอาพี่เป็ดเอาไป
นี่ <laughs> ชัวร์มาซาลา <laughs> ถือว่ามาซาลาโคตรเหี้ยเลย
ลองพิมพ์ด่ามันดูดิ
ได้
ไปถึงกูสิฟิกอะไร
นี่ <laughs> ติดแล้วมันไม่ให้พิมพ์มา ทำไมตัวติดอ่ะติดผีเหรอ แล้วเนี่ยเราต้องลองอะไรต่อ <laughs> คุย
อันนี้ก็ลืมแต่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงเท้า
ไม่มีเลย
พี่เป็ดอยู่ไหน
ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นอันเนี้ย
อันนี้อันไหน
เอ้ย Spirit Box มีสิทธิ์นะไอ้ที่คุยกับผีอะถ้ามันตอบก็แสดงว่า Spirit Box เดี๋ยวผมเอามาแป๊บ
เขาวิ่งไปด้วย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 
ไอ้เชี่ยผมได้โครากับของ
และไอ้ EMF นี่คืออะไรเนี่ย
นั้นต้อง
แจกโชว์เลย
อันนั้นเป็นหาว่าผีอาจจะอยู่บริเวณนั้นครับคุณนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเคาะ
ไม่แกไม่ เฮ้ยมัน
อุ้ย
เฮ้ย
มันกระซิบมันกระซิบใส่ผม
นี่มันพูดเนี่ย
คนนี้มันตอบ Spirit Box ใครอยากคุยนี่เอาไปถือเอาไปถือเอาไปถือ
มันบอก มันบอกนาย
เอาต้องถือเฮ้ยมันหายไปแล้ว
ไหนคุยยังไงอ่ะ
ต้องถือต้องถือต้องถือ
เฮ้ยมันกลับไปนั่งที่เดิม
แล้วคุณนายลองกด คลิกซ้ายเออนั่นแหละแล้วเลือกคำสักคำ
เนี่ยไอเรามาคุยตรงนี้ไหมไอเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเขานั่งเหงาอ่ะเขาข้างเหงาอ่ะ
เออไม่ถ้าอยู่ตรงไฟอ่ะตรงที่มีไฟมันจะไม่ตอบมันต้องอยู่ที่มืดคุณนายต้องไปอยู่ในห้องเมื่อกี้ขึ้น
เนี่ยตรงเนี้ยเขาอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
แต่
ไม่มาคุยกับเขาเหรอ
ทีนี้เรารู้แล้วหลักฐานมี freezing temp
มึงอยู่ ไหนไอ้เหี้ย
นี่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เลยตรงโซฟานี่เลยแกนั่งอยู่เนี่ย
มึงอยู่ไหน
เอาเลย นี่อยู่นี่ไปไหนอะ นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่เนี่ย
มึงเป็นมิตรหรือเปล่า
เฮ้ยไฟกระพริบ
เฮ้ย วะ
ใช่เหรอ
ผมปิดเอง
ขี่โม
เอาทุกคนหลักฐานครบ3แล้วนะ
ถามข้อ 3
เฮ้ยมันเป็นมิตรไหมเนี่ย
ต้องเป็นอะไร spirit box ก็กล่องวิญญาณใช่ไหม
ทีนี้หลัก สปิริต ใช่ใช่ครับ
เป็นแมว
Spirit Box ผีคือแม่ ใช่ผีเป็นแม่ แค่นี้อันนี้คือ easy
อยู่ใกล้ๆปะครับ
easy มันง่าย easy มันง่าย
โอ้เก็บกระจอก
easy มันง่าย
งั้นเราไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วกูไปแล้วไอ้ยใคร
อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมีประตู
ปิดอ่ะชิบหาย
อ้าว
เฮ้ย
โอ
ผีไล่
้
อ้าวไม่ได้เดี๋ยวด่าผีกระจอกโอ้โจนโจเกลเกลโอ้โอ้โอ้มัน
โอ้ผีมาโอ้
ไอ้สัตว์กูโดนผีแดกพี่
คือ
ผมโดนผีแดก
อ้าว
โอ้โดนอ่ะโอ้
เอาหลับเลยเอาไปผีเลย
เป็นผีเลย
ไอ้เดี๋ยว
กลายเป็นผีเลย
ไอ้
ไอ้เหี้ยพี่ปิดประตูทำไม
เอาเพจอมเอาเพจอมเอาเพจอมเพจอม เอาเพจอม เอา
ไอ้จีมันจะตามไปหลอกหลอน
ไอ้เกมสนุกไอ้เกมนี้สนุกไอ้เกมนี้สนุก
ดอ
ต่อ
<laughs>
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
สนุกอะไรวะพี่
เดี๋ยวทุกคน ไปไล่น้องขึ้นหลังคารถ <chuckles>
ไปเล่นในแม่เลย
มาดูกันว่าไหมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เล่นเลยไม่ต้องกลัวกลัวทำไม
นี่ นี่ยังไม่เคยเล่น Nightmare เลยเนี่ยนี่ยังเล่นมากสุดก็แค่ normal นะจริงๆ
ไม่ต้องกลัว
normal แมปนี้ normal ขี้แทบแตกแล้วนะ
เอาเลย
<chuckles>
เอาเลยเอา
อ๋ออันนี้คือแบบ ให้หาว่าผีเป็นประเภทอะไรเป็นตัวอะไรเฉยใช่ไหม
ใช่ก็ฟ้าโมอ่ะโอม เอา
แล้วเมื่อกี้ผมโดนแดกคืออะไรวะพี่
ก็ตายไง
ตายห่าไปแล้ว
ผมสงสัยกัน
ก็ตายไง
ก็ตายไงก็โดนแดกอะ <chuckles>
เอ้ยแล้วทำไมผมโดนแดกอะพี่
โอม
ก็ผีมันโมโห
โอมคือผู้ที่ถูกเลือกไง ไปเลยในเมเลย
ไอ้ไปพูด เนี่ยไปพูดมึงกลัวใส่ผีอ่ะ
เฮ้ยมัน มี map มาใหม่ map อื่นๆมันมีประตูแค่แบบว่า70ประตูใช่ไหม map ใหม่แม่ง90ประตู
หมายความว่าไง
เอาเลยไอ้เหี้ย <chuckles> มันเป็นอีเวนต์
อะไรคือ 90 ประตูวะ
ในการเสียประตู
เออ หมายความว่าไงวะ